สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ สี่ตุลาครับให้มาเลี้ยงครับ ใส่เบ็ดที่เขาครับ ใส่เบ็ดกบมัน สีเหรียญตัวใหญ่คือเขาครับนี่ ครับผมไป ใส่บัวไหลนะครับนี่ตอกบัวลง ใส่จากสามสิบหลังพอ ครับมาลุ้นเบื้องว่าสีหมันหรือประมาณครับ เตรียมที่สองครับ เตรียมเรียกอยู่ในถุง เตรียมที่สองนะครับเกือบมันหลุดตัวนี้ สองแต้มครับเหนือที่ สี่ตุลาครับ แต้มที่สามครับ แต้มที่สาม ขัดขาลังงางเลย มาแล้วครับหนึ่งเตี้ยมครับ นี่ว่าหนึ่งเตี้ยมที่ข้างในอยู่ จิ๊บนี่ครับเตี้ยมที่สี่ครับผม ตัวห้ามน้ำ เตี้ยมที่ห้าแล้วครับ วันที่สี่ตุลาครับรอบค่ำนะครับผม นี่กินพ่อลังงาง โอ้กินลึก นี่ เตี้ยมที่ห้าครับผม สวัสดีครับเศร้าครับนี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เศร้าครับขึ้นได้ไปแล้วหาแต้มแล้ว แต้มแรกครับย้ำเศร้าครับเป็นแต้มที่หกครับ แต้มที่หกแต้มที่เจ็ดโอ้หลังนี่ ถึกสามตัวหลังเดียวนี่ เจ็ดแต้มครับ แต้มที่แปดครับโอ้ยตายคาเบ็ดเลย มันจะทิ้งยังเลยแปดแต้มครับ แปดผ่านไปครับนี่เห็นใกล้ๆ แต้มที่สิบครับ เออใหม่ๆเลยตัวนี้กินใหม่ๆเลย สิบแต้มครับ